โอเค ครับ โอ้โหแบบเมาส์กาดครับโอเค ถือว่าดีเลย ดูดิ เวลามาก สรุป หรือจบสุดนะ มันหลายเหตุผลครับที่เราอยากรื้อเขานะครับมันหลายอย่างจริงนะครับก็ รื้อแล้วทำให้จบประกอบกับแบบ ที่มันเป็น position เดิมจาก ใกล้เคียงกับโรงงานมากที่สุดจะดีกว่า เนื่องด้วยการใช้งานระยะยาวนะครับต้องขอรื้อนะครับดูสังเกตความมนของรูนะเป็นไง โอเคหมวก custom เป็นเรื่องปกตินะครับแล้วผมจะบอกว่างานสีของพี่เขาอะไม่ธรรมดาเลยนะ จริงๆอันนี้ขอชมจากใจเลย หมวก custom ผมเจอเยอะนะครับบ่อยๆดูดิ งานสีไม่ธรรมดาจริงๆนะครับโอเคจ้ะ ขออนุญาตรื้ออีกข้างเดี๋ยวมารีจีกันอีกทีครับผม มาถึงเวลาที่เราต้อง polish ครับผมจ้ะตอนนี้เราเคลียร์คราบกาวเคลียร์ประมาณครึ่งวันนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะกาวสองหน้าเนี่ยกาวสองหน้า 3M เนี่ยโหบอกเลยติดทนมากติดดีมากนะครับแล้วก็จะมีปัญหาตอนที่เคลียร์นะครับปากเราประกอบกลับไปครับเพื่อการ PCS ที่เข้าถึงได้ง่ายกว่าแต่ชิ้นนี้พวกชิ้นนี้ต่างๆนะครับผมต้องขอใช้เครื่องพวกตัวเล็กนะครับในการ polish เขานะครับแล้วก็ไม่ได้ทำง่ายนะ บอกเลยว่าไม่ได้ทำง่ายเรา PCS ในส่วนของตัวหมวกก่อนเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราจะต้องประกอบในส่วนของอะไหล่ต่างๆของชุดนี้เข้าไปก่อนนะครับเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันนะประกอบเสร็จปุ๊บประกอบแรมก่อนนะครับเพราะว่าแรมอะครับพอเวลาเราถือขัดอย่างเงี้ยบอกเลยว่ามันไม่ค่อยเกลี้ยงนะครับมันไม่ค่อยเนียบนะครับเราก็อยากจบให้แบบเนียบๆเนาะใต้นี้ก็เหมือนกันต้องจบแบบเนียบๆเนาะอะไหล่ทุกอย่างครับ ถ้าเราจะเปลี่ยนอะไรเดี๋ยวเราจะบอกไปในคลิปแล้วกันนะครับแต่ส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนบ้างไม่เปลี่ยนบ้างแล้วแต่มันก็ไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกก็คือแล้วแต่ลูกค้าเราก็แจ้งลูกค้าแล้วกันแต่ว่าหมวกใบนี้อย่างที่บอกครับเป็นหมวกของรุ่นน้องนะครับเจฟฟี่นะครับเขาก็สนับสนุนเรามานานแล้วเนาะขอบคุณนะครับ จ้ะก็ อะไรทำได้ทำนะครับเพราะว่าเจฟบอกไฟเขียว ได้หมดแล้วแต่พี่โอ้โคตรชอบเลยคำนี้แล้วแต่พี่เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะการทำงานที่มันค่อนข้างที่จะเนี้ยบออกไปครับเราทำงานเราจะบอกว่าอย่างเนี้ยงานเราอยากทำจบแบบ 100% กลับให้กับเจฟฟี่นะครับกลับให้กับลูกค้าทุกท่านเราอยากทำจบพอลูกค้าไฟเขียวครับลูกค้าบอกว่าได้เลยพี่ทำเลยโคตรชอบแบบนี้คือโคตรชอบนะครับก็ดูตามหน้างานได้เลยตัวไหนใช้ได้ตัวไหนใช้ไม่ได้ก็คือเปลี่ยนเท่านั้นนะครับเจ๊บอกไม่ซ่อมครับผมต้องการเปลี่ยน ที่ตัวหมวกครับริ้วรอยที่ตัวหมวกเลยนะครับไม่ได้มีอะไรที่น่าเป็นห่วงเขาให้อะไรมาเยอะมากนะครับสำหรับแลกเกอร์ของงานสีของพี่ท่านนี้ผมไม่รู้ว่าพี่ท่านนี้ชื่ออะไรไม่รู้จริงๆแต่จะบอกว่างานดีดีครับคุณดู เห็นไหมมีความวิ่งมีความวิ่งเส้นแบบดีนะครับดีเนี่ยคืองาน custom ที่ดีแล้วนะครับนี่ดีเลยครับดีเลยนะครับเราก็จับหมวก custom มาหลายใบเนาะอันนี้เรากล้าพูดได้เต็มปากแล้วก็พูดตรงๆเลยครับว่าดีครับงานดีนะครับก็ที่เหลือคือประกอบกลับไปให้ตรง position เดิมนะครับแล้วก็ตรวจสอบเช็คอะไรทุกอย่างอันไหนไม่ดีคือเปลี่ยนแค่นั้นจบจ้ะ เคมีในการใช้ครับก็ตรงหน้านี้เลยครับแม่ครับ0406ครับโรตารี่ตัวนี้นี่ต้องใช้กับพวกขอบนี้นะครับพวกขอบนี้เพราะว่ามันจะมีเครื่อง mini polish นะครับอีกตัวหนึ่ง นะโทษทีลืมเอามาวางนะ mini polish ตัวนี้นะครับ ก็จะได้ใช้ตามซอกเล็กๆนี้นะครับก็เดี๋ยวดูเลยว่าเราทำยังไงกับหมวกใบนี้บ้างครับ หมวกคุณจะราคาเท่าไหร่ก็ได้ครับจะ custom มาจากไหนก็ได้ครับนะจะปีไหนจะลึกมาแค่ไหนนะครับหรือจะสภาพไหนมาเราก็ยินดีดูแลให้มาตรฐานเดิมมาตรฐานเดียวในทุกๆใบครับผมจ้ะดูนะดูนะโอเคจ้ะค่อยๆ calibrate ก่อนหาก่อนว่าเขาชอบอะไรแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มสวยใช่ไหมครับอันนี้ calibrate ไปรอบ2นะแต่ว่ามันยังไม่ได้กริปนะครับมันได้แล้วจริงๆอ่ะมันคือชักเงามันคือ step ชักเงาเลยนะครับแต่ว่ามันยังไม่ออกเป็น step ของ polish เลยครับแต่คุณดูนะ ผมให้ดูสีตรงนี้นะครับสีตรงนี้คือเป็นสีบรอนซ์แล้วกันเนาะแต่พอเวลา fade สีตัวนี้ครับมาโดนกับไฟส่องขัดหรือแสงธรรมชาตินะครับคุณจะเห็นได้เลยว่า metallic ตรงนี้ครับออกเป็นแนว gold ทองหรือออกแดงๆนิดๆนะครับเป็น rose gold หรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับโอ้ช่างคนนี้ถือว่า create ได้ดีมากนะครับแล้วดูนะ metallic ของเขาทั้งใบเนี่ย สังเกตดีๆสังเกตดีๆ metallic เขานะครับไม่ใช่สีบรอนซ์นะครับ metallic สีทองครับผม เข้าใจแล้วทำไมพี่เขาถึง ได้แชมป์ จบครับจริงนะครับมาเดี๋ยวประกอบให้เนียบๆนะ position ตรงๆนะใบนี้เนียนแน่นอนจ้ะงั้นเดี๋ยวมาดูกันอีกทีครับผม polish อีกรอบ calibrate เจอกับน้ำยาบางตัวนะครับแล้วก็การทด ในเรื่องของ เคมีนะครับก็ปรากฏว่าผลลัพธ์ก็ประมาณนี้นะครับ เอาจริงๆอ่ะคือเขาทำมาดีนะ เรื่องของงานสีอ่ะคืองานดีมากนะครับนี่คือ airbrush นะครับ airbrush ในการทำสีแบบ airbrush นะครับไม่ใช่สติกเกอร์นะก็ โอเคนะครับงานสติกเกอร์นะครับที่ดีๆเนียนๆอ่ะเอาจริงๆเลย Factory ของ Arai อ่ะก็เป็นงานสติกเกอร์มานะครับแต่ว่าด้วยความที่เขาเป็นช่างที่ละเอียด ผมให้ดูตรงนี้ นี่คือคมนะ ดีจริงนะครับยอมรับดีจริงนะครับตอนนี้เรากำลังจะประกอบบางส่วนเข้าไปใน บน shell หมวกก่อนเพื่อทำการ PCS นะครับส่วนนี้คือส่วนที่ PCS แล้วก็เมื่อกี้เน้นใต้นี้ขึ้นมานะครับเพื่อให้เขา gloss ขึ้นมาให้เขาฉ่ำขึ้นมานะครับแล้วตรงจุดนี้เดี๋ยวเราประกอบเข้านะครับทั้งหมดตรงนี้เลยนะครับมีตัวนี้ประกอบตัวนี้ประกอบ ตัวนี้ยังอันนี้ทีหลังก็ได้นะครับตัวนี้นะครับต้องประกอบเพื่อ test ก่อนนะครับว่าขาจับใช้ได้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวดูไปเป็นขั้นตอนของเราแล้วกันเนาะครับผม ไขเข้าไปแล้วใช่ไหมครับจ้ะทุกอย่างนะ ตอนนี้นะเราจะทำอย่างนี้เราก็ test เลยนะครับถ้าไม่ผ่านครับก็คือต้องเปลี่ยนนี่คือการ test ของเราเนาะแก๊กมันต้องมี4แก๊กเนาะฟังนะ1 2 3นั่นหายเองจับกล้องให้พี่ที ขามันมีความล้าค่อนข้างมากนะดูจากสองฝั่งที่มีสเปซที่ไม่เท่ากันนะครับขออีกที1 2 3 4โอ้โหไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนะขออีกที โอเค4แก๊กครับหยิบก่อน อ่ะมา ถ่ายไหม ดูนะ มันจะต้องอย่างนี้เนี่ยคือขาที่มันสมบูรณ์นะครับขาจับจะต้องสมบูรณ์ประมาณนี้นะครับมันถึงจะประกอบกลับได้มันต้องประมาณนี้นะ โอเคจ้ะ ใส่แรมดีกว่าแล้วเดี๋ยว present กันต่อ สรุปแบบนี้ครับ ด้วยความที่เขา ล้าเนาะมันล้ามากดูดิมันล้าแบบนี้มันล้าแบบนี้ แล้วเราเห็นว่า เราเองก็ไม่ได้รื้อกันบ่อยๆครับก็เพราะฉะนั้นรื้อแล้วเปลี่ยนเลยนะครับค่าอะไหล่ตัวนี้นะมันหลักร้อยครับไม่ซีเรียสหรอกผมเชื่อว่าเขาไม่ซีเรียสหรอกเพราะว่าไม่งั้นนะครับงานก็จะวนกลับมาที่เราอีกแล้วก็ลูกค้าก็จะไม่ค่อยโอเคครับแล้วคนนี้เป็นน้องเราด้วยนะโอเคงั้นเปลี่ยนครับผมจบ พามาดูนะครับ ที่มันแข็งแรงมันต้องเป็นอย่างนี้นี่คือเราออกแรงกดเยอะมากใช่ไหม แล้วเราจะบอกว่าตอนนี้ครับอะไหล่ของเราตัวนี้เรามีแค่ข้างเดียวแต่มี2ชิ้นนะครับอีกอันนึงคือมีเจ้าของแล้วนะครับอันนี้นะนี่นะ นี่คือแข็งแรงเหมือนกันนะครับมีความใกล้เคียงแต่ล้ากว่าตัวใหม่ที่เปลี่ยนเข้าไปแน่นอนนะครับโอเคตัวที่เปลี่ยนไปก็อยู่นี่ครับส่งกลับคืนเจ้าของเท่านั้นครับผมโอเคจ้ะเดี๋ยวขอใส่แรมอีกรอบครับ จ้ะมา ติดอยู่เรื่องหนึ่งนะครับมันเรื่องหนึ่งนะโดยปกติแล้วครับหมวกผลิตปี 2017 ดูนะ จะไม่มีในส่วนที่ขอบยางมีรอยต่อนะครับ แต่นะครับใบนี้ก็มีรอยต่อของขอบยางมาพอเราติดตั้งเข้าไปเรา set up มันเข้าไปครับปรากฏว่า ขอบยางมันจะเพเยอและสุดท้ายเลยถ้าจะดึงให้เพเยอจริงๆดึงให้สุดจริงๆอ่ะ มันไม่สามารถที่จะติดกันได้อ่ะพูดกันตามตรงนะครับไม่ได้มีการกล่าวอ้างหรือว่าใดๆใครทั้งสิ้นผมเป็นคนที่แก้ให้หมวกมันสวยอ่ะโอเคมันจะประมาณนี้เนาะอ่ะลองดึงให้ดูหน่อยโอเคจะประมาณนี้ใช่ไหมจะประมาณนี้ใช่ไหม ทีนี้ถ้าดึงสุดนะมันเพเยอ เซตยังไงก็เซตไม่ลงนี่เราแก้เป็นรอบสองรอบแล้วไม่จบนะครับเอาตัวนี้อ่ะลองทาบดูขอบยางตัวนี้นะครับเป็นขอบยางที่ระเบิดจากหมวกมานะครับเป็นขอบยางตรงรุ่นครับ RX7X นะครับจะประมาณนี้นะครับ ขอบยางไร้รอยต่อครับซึ่งตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นของหมวกใบนี้นะนี่มันตรงรุ่นนะมันจะประมาณนี้ประกอบแล้วก็จะประมาณนี้จะ ขออนุญาตไม่ถามเจฟฟี่แล้วกันนะทำเลยนะครับเพราะว่าเจฟไฟเขียวบอกแล้วว่าเจฟไฟเขียว เคส by เคสครับแล้วแต่ของด้วยว่าของมีไหมถ้าของมีคือทำนะครับถ้าของไม่มีคือต้องรอเท่านั้นนะครับแล้วขอบยางอันนี้ครับส่งกลับจากเหมือนกับอะไรตัวนี้นะครับอะไรเสียส่งกลับเขาครับให้เขารู้ว่าเราเปลี่ยนอะไรเขาไปบ้างจะโอเคงั้นอย่างนี้เดี๋ยวเรา เซตขอบยางก่อนเซตขอบยางให้เสร็จเรียบร้อยก่อนแล้วไปต่อกันครับนี่ยัง PCS กันไม่จบเลยนะครับเพราะว่าเพิ่งจะประกอบแรมเข้าไป test ขาจับ Airwing กันเท่านั้นเองนะครับใบนี้ใช้เวลาทำ 5-6 วันตีไปอย่างนี้ครับเอาสวยๆ1สัปดาห์จ้ะโอเคเดี๋ยวมาดูกัน มา สอยลงมาหน่อยสิ เจฟฟี่ ฮ่าฮ่า ต่อเนื่องกันเลยคลิปต่อเนื่องกันเลยคุณดู metallic ของแดงโรงงานนะหมวกใบนี้ผลิต20ปีนะครับ นี่คือ metallic ที่ช่าง ที่ได้รับการประกวดแล้วได้อันดับหนึ่งนะครับ ของ Hot Rod Thailand นะครับนี่คืองาน airbrush ล้วนๆ airbrush จ้ะ airbrush จ้ะนะจ๊ะ พามาดูอีกอย่าง และนี่ก็น่าจะเป็นช่างคนเดียวกันผมไม่แน่ใจ ดูศิลปะงานพวกนี้นะครับ จ้าดูนะดูนะดูนะ จ้า นะคันนี้เข้ามาเก็บ detailing อีกรอบนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเข้ามารื้อถังมาไงนั่นไงถังนะครับไม่ถ้าเจ้าของไม่โอเคครับถังรออยู่นั่นรอประกอบนะครับเดี๋ยวก็น่าจะเป็นผมเองนี่แหละครับเดี๋ยวผมทำเองนะครับคุณดูดิคุณดูดิ คุณดูรายละเอียดงานดิ คือเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้อะแต่รู้ว่ามันดีมากอะ นะครับ มาเทียบกับอันนี้ดูในเรื่องของ metallic ที่เขาให้มานะครับมีความสม่ำเสมอนะครับบนชิ้นงานนะครับงานเนี่ยไม่มีโอ้โหแบบงานดีมากอะเอางี้ดีกว่าเป็นงาน airbrush ที่ดีมากนะครับ ดีจนแบบโอ้ ครับคืออยากรื้ออะคืออยากทำอะ อยากรื้ออยากทำใหม่นะครับเพราะว่า มัน position มันไม่ได้เป็นไปตามที่มันควรเป็นนะครับของอะไรอ่ะ เราก็เลยอ่ะโอเคได้จ้ะ ผมได้ มันก็แทบจะเป็นงานถนัดของเราเลยนะคือรื้อประกอบทั้งใบอย่างเงี้ย เราก็ทำได้หมดอ่ะ แต่ก็ตามนั้นอ่ะ นะครับ ใบจริงสวยมากนะ สวยมากนะครับสวยกว่าในคลิปนะ แลกเกอร์ที่เป็นจำเป็นต้องหนาแบบนี้รู้ไหมทำไมผมพูดคุยกับเจฟฟี่ครับเจฟฟี่บอกว่าพี่เห็นลายตรงนี้ป่ะ ด้านหน้าเลยอ่ะพี่เห็นลายป่ะรถเขาก็เป็นลายนี้นะสปาร์ตันเหมือนกันนะครับพี่ดูลายตรงนี้นะ ลายตรงนี้เนี่ย ถ้าเขาไม่โอเคอ่ะเขาขัดออกแล้วเขาทำใหม่นะ ลายตรงนี้ไม่โอเคขัดออกทำใหม่นะ ใส่ paint ลงไป clear coat paint ถ้า paint รอบเนี้ยไม่โอเค ขัดใหม่ยังเหลือ clear coat อีก เฮ้ยคุณละเอียดขนาดนี้เลยเหรอเฮ้ยผมเพิ่งรู้ ไม่แปลกเลยไม่แปลกใจเลยที่เขาจะได้ รางวัลไม่แปลกใจเลย ดำคือดำสนิท แล้วเคลียร์ทุกอย่างได้สนิทผมชื่นชมจริงๆครับผมไม่รู้ว่าช่างท่านนี้คืออะไรเอาเป็นว่าถ้าช่างท่านนี้นะครับดูผมอยู่นะครับทักมาเลยนะครับผมยินดี support ให้กับงานคุณเลยเพราะอะไรครับถ้าเป็นงานหมวกกันน็อกที่ airbrush นะครับมาได้เลยนะครับเรื่องของรายละเอียดโทรถามผมได้เลยเดี๋ยวผมบอกให้ผมยินดีเลยอ่ะ ไม่ได้เก่งกาจมาจากไหนแต่มันเป็นสิ่งที่ควรเป็นกับหมวก Arai แล้วกันนะครับในเรื่องของ position นะในเรื่องของตำแหน่งในเรื่องของการ mark ต่างๆคุณถามมาเลยผมยินดีช่างท่านนี้ผมอยากส่งงานไปทำด้วยซ้ำแต่ผมรู้ว่างานของเขาอะครับจองกันข้ามปีนะ ไม่ใช่แบบใคร walk in แล้วก็ได้นะ ไม่ใช่นะจ๊ะไม่ใช่นะจองกันข้ามปีนะ แต่ก็จบสวยๆครับหมวกเจฟฟี่นะมาดูอะไรที่เราเปลี่ยนออกไปนะครับ ปลอกสายรัดคางครับเราเปลี่ยนให้เลยนะครับสำหรับเจฟฟี่นะ ขาจับ Air Wing ครับผมเราเปลี่ยนให้เลย visor ครับอันเก่ามีตำหนิมาหมวกใบนี้ผมก็เป็นคนซื้อให้เจฟเองนะครับหาซื้อให้นะครับประมาณนี้นะครับ visor เจฟบอกว่าอยากได้ shield smoke พี่ขี่กลางคืนได้ด้วยก็ดูนะ shield มันขี่กลางคืนได้มันดูเหมือนดำแต่มันไม่ดำนะครับมันเทียบเท่ากับประมาณฟิล์มรถ 60% 70% ถ้าใครที่สายตา 100% ผมแนะนำเลยผมเองก็มีปัญหาสายตาครับผมเป็นคนสายตาเอียงและสายตายาวที่ผมเริ่มแก่แล้ว ผมก็ใช้นะครับแล้วก็ปัญหาน้อยมากกับการมุมมองในการมองเข้าไปนะครับถือว่าตอบโจทย์สำหรับ shield ตัวนี้และเป็น shield ที่สามารถใส่หมุดนะครับ tear off ได้ด้วยขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับเป็น shield อย่างนี้นะแล้วดูนะว่าหน้ามันตรงมันตัดอย่างนี้นะ shield มันตัดตรงปึ้งใช่ไหมครับมันดู racing นึกออกไหมมันทำให้หมวกมันดูหล่อขึ้นนิดนึงนะครับ shield ทั่วไปนะครับสำหรับยี่ห้ออื่นมันจะดูโค้งๆหน่อยแต่ shield นี้มันตรงนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ จบสวยๆจ้ะ จบสวยมากนะครับ ขอบยางเนี่ยหรือทำใหม่เลยนะครับแรมสองฝั่งนะครับ position ไม่ดีใช่ป่ะ ผมจัดให้นะครับ ขาจับ Air Wing นะครับตรวจสอบดูแล้วล้าแล้วอะไรแล้วก็นะครับเปลี่ยนครับเจฟไม่ติดเจฟบอกแล้วแต่พี่นะครับดูดิทุกอย่างมันพอดีหมดเห็นไหม ทุกอย่างมันพอดีหมด นะครับตอนที่เราติดตั้งขาจับเข้าไปก็เห็นนี่ว่าเราทำกับเขายังไงก็ดูได้เลยดูตามคลิปได้เลยครับ เราไม่มีอะไรปกปิดหรือปิดบังบอกแล้วว่าเราบอกยังไงคือเราใช้อย่างนั้นครับไม่ว่าหมวกคุณจะราคาเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะ airbrush มาจากไหนก็แล้วแต่นะครับหรือจะเยินขนาดไหนปีลึกแค่ไหนคุณบอกเราครับเดี๋ยวเราทำให้นะครับขอแค่เพียงคุณเปิดใจครับคุณเปิดใจมาหาเรานะครับเดี๋ยวเราจัดการให้นะครับ เรา ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรขนาดที่เราจะทำได้ทุกสิ่งนะครับบางอย่างเราทำไม่ได้คือเราบอกตรงๆครับเราไม่ต้องเราไม่เราใครรู้จักเราจะรู้จัก Helmet Garage ครับ Helmet Garage มันเป็นเพจหมวกกันน็อก มันเป็นเพจขายหมวกกันน็อกมาก่อนเราคลุกคลีกับหมวกกันน็อกมาประมาณ10ปีนะครับเราไม่ได้แอบอ้างหรืออ้างอิงนะเราแค่บอกว่าโอเคเราก็พอมีประสบการณ์กับเรื่องของหมวกกันน็อกแล้วกันก็ลองดูนะครับ เส้นนี้ มันเป็นเส้นที่มีเสน่ห์ drawing ด้านนี้มันมีเสน่ห์มันบอกไม่ถูกอ่ะมันได้อารมณ์อ่ะคือแบบเฮ้ยมันได้อารมณ์อ่ะ มันดูไม่มีอะไรอ่ะแต่มันโคตรมีอ่ะ detail แม่งโคตรมีอ่ะสำหรับใบเนี้ย แล้วดูดิ13เจฟฟี่เห็นว่าดำต้องดำสนิทอย่างนี้เนาะ ดำ clean ได้แบบนี้มันดำจนเห็นหน้าผมเลยอ่ะมันดำมากนะครับมันสนิทมากเดี๋ยวพาไปดูด้านหลังโอเคขออุ้มหน่อยนะลูกนะ อย่าหล่นนะครับ <laughs> ดู drawing ตรงนี้ดิดู fade ตรงนี้ดิเห็นไหม มีความบลอนด์ แล้วก็ gold นะครับ metallic gold โอ้โห แล้วหมวกทั้งใบเนี่ยมี metallic บางๆน้อยๆนะครับ ให้อารมณ์ความดุมันดุดันอ่ะมันสปาร์ตันอ่ะมันสปาร์ตันมันต้องอย่างเงี้ยมันต้องดุดันอย่างเงี้ยแหละนี่แหละคือสปาร์ตันนะครับ สวยมากนะครับ โอเค งั้นเจ้า Arai Airbus ของพ่อหนุ่มเจฟฟี่นะครับผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ